ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเอง
ก็สบายครับ
อยู่กับผมเอง ยิวกิสโกนไงล่ะ ฉันคือคิมซิมสันที่รู้อนาคตของนาย
ทำได้น้อง
โอเคนะทุกวันนี้เราจะมาเล่นพอดีได้ห้องกินโดยการที่
น้อง
ถ้าเป็นไปได้อะเขาบอกว่ามี mod ใหม่
รถไหนก็
ก็ทำไมมันแหลกจังแหลกมาก ถ่ายคลิปไอ้เลือกแบบด้วย
วันนี้เลย
ดูเดี๋ยวมันมีให้เลือกแบบด้วย อันนั้นเป็น นี่แล้วกัน โอเค
มันจะเรียกเป็นตัวไหน
โอเคทำนั้นเถอะ จีที่เราจะทำคือ แดบบอย โอเค วิตตี้ ไม่นะไม่ค่อยชิน มันไม่ค่อยชินอะ เล่นในโทรศัพท์ไม่ค่อยชิน โอเคต้องมานอนละ มันไม่ค่อยชิน แล้วนั่นใครอะ แล้วนั่นใคร เมื่อกี้ดีเห็นใครปะ
เป็น
แล้วทำไม ว้าว เพลงหนึ่งก็รอไป1 นาทีละ เป็นแนวนอนกันเหรอ ว้าว โอเค เราจะมาดูนะว่า
ใครชนะ
ก็ดี เราเป็นไปได้ไงโอเคเดี๋ยวนะ
อ้าว ก็ผมนั้นถนัดเพลง
โอเคปล่อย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 โอเคแล้วเราจะมาลองใช้อีกแบบหนึ่ง โอเคด้วยความนี้นะเราจะมาดู
มาดวลกันไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอ้ยเดี๋ยวดิ
ตีเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวจะปล่อยปลดปล่อย พลังแห่งมิตรภาพ
เกลียด เกลียดแน่นอนว่ากับผมนั้นชนะอยู่แล้ว
พลังแห่งมิตรภาพ
ก็ผมนั้นเป็นหัวระเบิดและผมถนัดอยู่แล้วเพราะผมจิตวิญญาณ
โอเคเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอไปหาเพลงอะไรน่าสนุกสนุกในนี้ครับ โอเคนะเพลงที่เราจะเลือกต่อไป เป็นเพลงใหม่นะเราจะเล่นเพลงใหม่ เพลงใหม่มีชื่อเพลงว่าอะไรจะดูหน่อย ก็ดูหน่อยไม่ใช่ออบกอดความรัก เพลงใหม่ADED โอเคเพลงใหม่ชื่อว่า ADDED เดี๋ยวจะขอเลือกนะเดี๋ยวพี่เลือกเดี๋ยวพี่เลือกดิมห้ามเลือก
ก็ขอ
ห้าม
สี่
ไม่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 พี่บอกว่าห้ามเลือก
เราเลือกไปแล้ว
นั้น ถ้าดิมเลือกไปแล้วนั้นก็โดนติดกับดักไปซะ
ไม่ใช่เดียว
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ในเมื่อเลือกไปแล้วนั้นพี่ก็จะให้ดีแบบเพลงกับดักไป
ใครอ่ะ
เพลงกับดักอะ
พี่กับดักเหรอ
ปล่อยไปแล้ว ก็บอกอยู่ ทำไมต้องเพลงเดิม นั้น แค่นี้ บอกว่าห้ามเลือก
โอเค โอเคก็ได้
เราบอกแล้ว
ดูก็มาดิ
ถ้าไม่เลือกตะกร้าก็จะติดเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพี่
โอเคเราขอเลือกก่อนเดียว
ไม่พี่จะเอาเพลงใหม่อะเพลงใหม่มันคือเพลง
โอเคเราขอเพลงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวกำลังหาเพลงใหม่อยู่
เราขอเลือกเพลงนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวกำลังหาเพลงใหม่
เราขอเลือกเพลงนี้ได้ไหม
ไม่บอกว่าพี่กำลังหาเพลงใหม่อยู่
โอเค
A D D B
แต่ก็ผมนั้นไม่รู้เหมือนกันว่า
D
แม่ผม
โอ้ เลือกช้าเกินไปงั้นแหละ ปล่อยไปแล้วกันเดี๋ยว มีอะไรหลุดอะ ปล่อยไปก่อนเลย เดี๋ยวตอนนี้มีปัญหา โอเคพร้อมละพร้อมแล้ว โอเค โอเค โอ้ว้าว
นี่ครับ
นำ I am a number witcher จะนำได้กี่ชั่วโมงกัน
มีเรื่องไฟไหนมากกว่าเดิม
โอเคบะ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  นั่นก็มาทุกคน
ตัวนำ
ได้น้ำก็จริงน้ำก็จริงแต่ยังมีช่วงเวลาที่จะดีๆกับภารกิจครอบครัว กับครัว เอ้ยหัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะอะไร
โอ้นั่นไง
ร้อนใน ร้อนในตับอักเสบความร้อนกินมาม่ามากเกินไป
ผมบอกแล้วว่าอย่ามาดวล
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกนั้นมัน
บอกว่าอะไรนะ ได้ยินนะได้ยินนะได้ยินได้ยินได้ยิน
ผมไม่โยนไปในไหนมาแล้วผมก็รู้วิธีการชนะ
ไม่ ก็แค่ทำมันเก่ง
อ้าวแล้วทำไมเพลงของตัวนั้น มันรู้สึกว่า
ไม่ก็ตอนนั้นไม่ได้ใส่ตักตัวอู้
วุ้บ อย่าเล่าดิ
บ้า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 
แน่นอนนะ
ไม่
โอ้ย เฮ้ยจะไปไม่ได้ว่าโอ้ยมันได้ว่าโอ้ยมันได้ว่า โอ้ย โอ้ยยายาอูลาอูลาอูลา
เบอร์ มาห้ามเลือก
อ้าวแล้วมาหาเลือกเพลงตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่
เลือกเพลงตัวนี้ได้ไหม
หาเพลงใหม่ กำลังหาเพลงใหม่อยู่
อ้าว ขอเลือกเพลงตัวนี้กัน
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
หาเพลงใหม่ก่อน เพลงใหม่อยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไม่ใช่ไม่รู้อยู่ไหน
กดเลยนะ
อย่า
เดี๋ยวมันจะเริ่มแล้ว
งั้นเอาเพลงนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เผลอกด
ถ้าเผลอกดอีกนะเดี๋ยวจะกด reset
จะเรียกเหรอ
นั่นดีดนิ้วล่ะ
จะเรียกเหรอ
ไม่ได้เลือก ดีเหมือนเลือก
เราไม่ได้เรียก
อย่า โอเคเดี๋ยวหาแบบซ่อนแบบขนาดเดียวช่วยด้วยแล้วกัน
โอเค
เปลี่ยนหมดเป็นโหมดมือถือแนวตั้งโอเคเหมือนแนวตั้งก็ดีนะเปิดเป็นโหมดแนวตั้งแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะหาเพลงใหม่นะเดี๋ยวจะเล่น speedrun หาเพลงใหม่ มา
โอเค
อย่าหาเพลงใหม่แบบวิ่งเร็วๆเลยอนิเมะ ไม่นี่ไม่ใช่เพลงนี้Minecraft จริง ทำไมไม่ค่อย เพลงนี้ เอานี่ไงเจอละเอาเจอละ เจอเพลงแล้วเจอเพลงที่ต้องการแล้วโอเค ไม่ยากหรอก ได้ดานถนัดแล้ว ได้ด่านถนัดแล้วไงล่ะ
มีนม
เขาว่าข้าได้ด้านถนัดแล้ว ถ้าข้าได้ด้านถนัดแล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ข้าคิงดอม
เรา มากกว่าเรือเพลงมันนี่ สบายตาเราเรือ
โอเคนะก็ได้
เดี๋ยวไม่ดีกูอะ
โอ้โรคหัวใจ โรคหัวใจอัตเสบ บอย
โย what's up
ว้าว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  กินฟักทองสักหนึ่งถ้วยไหม เพลงดูน่ารักนะ เพลงดูน่ารักนะ ว้าว ว้าว ว้าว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  ว้าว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  ว้าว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 
เนี่ย
ว้าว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 ไม่ได้รถแต่มีปืนใหญ่ ODJ DJ.com โย
เอาต่อเดียว
โอเคแล้วก็มาต่อเจฉัน
ประมาณอะไรเนี่ย
โอเค ขอลองเอาเลือกเลยเลือกเลย เอก
โอเคเอาเพลงนี้แล้วกัน
ยามมายามมา ที่ไม่ได้เลือก
โอเค
เดี๋ยวเตรียมเพลงไว้แบบ ถ้าตามที่คิดนะ
เอาเลย
มาหมดมือถืออะ รอเท่หมดมือถือ โอ้ guys you make a question future time YOLO จริงดิ เพลงคลาสสิกโก้ Very good job. Let's go. พอได้ได้แต่นั้นแล้วก็เหมือนได้ครอบครองถุงมือ Infinity Thanos คลาสสิกไหม
เออ
คิดไงอ่ะเราคงต้องน่าจะตัดคลิปนานเลย <laughs> ตัดคลิปวาดปก แต่ปกคงน่าจะไม่ขึ้น รูแบง
เอาต่อไหม
ตัว เอ้ยเดี๋ยวขอเลือก
โอ้
ปัดกันเลือกอะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่ใช่อ๋อนี่ไง Q Q Q
อืม
อ๋อเพลง
อ่ะฮะ
อะไร ใบ ขอไปเลือกคอนเสิร์ต ขอไปคอนเสิร์ต
เพลงตัวนี้เหรอ
ไม่เปิด
ตัว110
คิดไง
อะไร
<laughs> นรก นรกแห่งเสียงเพลง นั่นเบอร์ก็ติดลบ
นี่แหละครับ
สนุกไหม
แต่น้อย เราคะแนนนำ
อย่าเตรียมตัวเดี๋ยวจะโคตร The King โห what the fuck boy
อะไรเหรอ
boy boy the kingdom is coming
ไม่ใช่ครับครับผู้ชม
kingdom
ยังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
kingdom ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ดูเลยต่อเลยครับผมชนะแน่นอน
Kingdom I am the kingdom
จบ ลงชนะเลย
เดี๋ยวค่ะคือเอ็นวันนี้จะไปหาคุณ
ผมชนะผมชนะผมชนะ
ว้าว the kingdom มานะนั่นผมก็เข้าไปในก่อนกันเหรอ ยังมีต่อนะ มันไม่จบง่ายๆหรอก ว้าว ดูคะแนนไข่ดาว ดูสิคะแนนไข่ดาว โอ้จะหนาวแล้ว โน้ตยังไม่มา เฮ้ย เอาละ
ผมบอกอะไรให้
อย่าดูปากกาเกียวอิน คะแนนตกอีก ว้าวคะแนนตก คะแนนก็ตกรัวๆ โอ้โห
บอกเลยนะครับ ผมนั้นชอบมันนี่แหละต้องการแท้จริง
I am the kingdom kingdom kingdom
เรื่องต่อไป ผมจะบอกเลยคิงดอมคิงดอมโอ้
นี่กัน
มันจะลดเร็วไปถึงไหนนะครับ ผมนั้นไม่รู้สึกอะไรเลย
ดูคะแนนก่อน
คะแนน รู้แล้วนะ คะแนนผมเพิ่มมากกว่าพี่
มาเลยไก่เฮียวอิน
เขายูอีเขายูอีเขายู ผมนี่แหละที่จะเป็นคนชนะให้ได้
ใช้ I am the kingdom
เพราะว่าตอนนั้นผมเคยแพ้บ่อยแล้ว
จะ
วันนี้ผมจะแพ้
กุลาได้เอาเปรียบเรากันเหรอ
อีกแล้วผมไม่ยอมแพ้อีกแล้วไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ เขาแสดงออกมาแล้วจะคนนำ
ว้าว ทำไมใครมาวันนั่นน่ะ นายคือใคร
เขามาดูพวกเรา
ศึกษาจริงกันเหรอ
สุดท้ายจริงเพลงนี้แหละ
ใครจะชนะ มาเลย
ไม่ได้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 
นาดีมีคะแนนเสริม มีคะแนนเสริม
นี่แหละครับ
<laughs> นำ
แนะนำ
นำ ปัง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  นะคิดในคลิปวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละ ใช่ก็ขอพูดอะไรก่อนไปสิ
สวัสดีครับ GO
โอ้นาดี วันนี้ก็ถ่ายจบสักที